ตอนนี้หลวงตา ยังอยู่ในตำบล บ้านกลุ่มอยู่นะครับนะฮะ ไปข้างหน้าก็คือ หลวงตาเดินธุดงค์ไปทางบางปะมา วันนี้เดินไปไหนมั่ง บางปะมาศรีประจันไหม รถอยู่ข้างหน้า โอเคครับอยู่ในตำบลบ้านกลุ่มอยู่ครับ เดี๋ยวก็ไปทางบางปะมา ฮะขอบคุณมากครับที่ดู channel นะ channel น้องใหม่ครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวไปถึงบางปะมาไหม ฮะ
ถึง
ถึงแล้วไปไหนต่อ
ยังไม่รู้เส้นทางต่อ
ไปศรีประจันไหม
น่าจะไปทางนั้นแหละไปทางนั้นน่ะวิ่งทะลุตรงเดินทะลุตรงไปออกโน้นแหละออกไอ้เส้นเอเชียตรงโน้นน่ะเส้นสุพรรณโน้นน่ะเข้าสุพรรณน่ะ
อ๋อเส้นสุพรรณก่อนนะอ๋อตรงนั้นก่อนนะ
ก็
โอเคครับ